ครับคลิปนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการกู้รหัส Facebook กันนะครับ ในกรณีเราลืมรหัส Facebook เนาะหรือต้องการย้ายเฟซจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่นะครับ ในกรณีจำรหัสไม่ได้ เราจะทำยังไง ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่เฟซเดิมก่อนนะครับ ถ้ายังเข้าได้นะ อ่าถ้ายังเข้าได้เนี่ยจะดีตรงที่ว่าเราสามารถไปดูได้ว่าเมลหรือเบอร์ที่เราเคยใช้สมัครนะมันคือเบอร์อะไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ไปที่ Facebook นะครับ โอเค ตอนนี้เข้า เข้าเครื่องใหม่เนี่ย ตอนนี้เครื่องใหม่เราจะเห็นว่าตอนนี้ ยังเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้เราไปที่เครื่องเก่าครับทีนี้ อ่ากลับไปที่เฟซนะครับ ไปที่ตั้งค่านะ เราจะไปดูข้อมูลของผู้ใช้นะครับ ว่าเราใช้เบอร์อะไรในการสมัคร หรือเมลที่เราใช้สมัครคือเมลอะไรนะครับ โอเค เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ตั้งค่าแบบนี้ นะครับ จากนั้นดูที่คำว่าข้อมูลส่วนตัว นะครับ โอเค สักครู่นะนะครับ ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูล ตัวนี้นะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บ เราจะเห็นชื่อ ของเฟซนะครับ แล้วก็ข้อมูลเห็นไหมนะครับ ข้อมูลติดต่อเนี่ย กดเข้าไปตรงนี้เลย พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ เราจะเห็นเบอร์ที่เราใช้สมัครแล้วก็เมลนะนะครับ อ่า มันจะเป็นผลดีตรงที่ว่ามันจะกู้ได้ง่ายนะครับ พอเรารู้ว่าเบอร์ที่เราใช้สมัครคือเบอร์อะไรหรือเมลอะไรเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วให้จำเมลหรือเบอร์นั้นไว้นะครับ อ่า เอาเบอร์ก่อนนะครับ จำเบอร์นั้นไว้ เสร็จแล้วเรามาที่เครื่องใหม่นะครับ ที่เราจะเข้าเนี่ย หรือเฟซเราที่เราจะเข้า เราไม่ต้องไปใส่ชื่อรหัสนะ กดคำว่าลืมรหัสเลยนะครับ โอเค พอกดปุ๊บนะครับ ก็กดอนุญาตทั้งหมด เสร็จแล้วนะครับ อ่า ถ้าเราใส่เมลในเครื่องเนี่ย มันจะพยายามดึงพวกรหัสในเมลขึ้นมา แต่เราไม่ต้องสนใจนะครับ เลือกไม่ใช่นะ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ที่มันเคยอยู่ในเฟซเก่าลงไปตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะเอาเบอร์ตัวนี้ไปค้นหาเฟซนั่นเอง อ่า พิมพ์ลงไปนะครับ เบอร์นี้ผมใช้เพื่อในการจำลองเท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากที่เราใช้เบอร์ค้นหานะครับ มันจะดึงเฟซที่เราเคยใช้เบอร์นี้สมัครขึ้นมาอัตโนมัติเลยเห็นไหมนะครับ ทีนี้มันบอกว่าให้ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านเราจำไม่ได้ทำไงกดคำว่ารับรหัสด้านล่างครับ เสร็จแล้วมันจะมีบอกให้เราเลือกนะว่าเราจะเอารหัสใหม่เนี่ยนะครับ รหัสกู้คืนเนี่ยผ่านเบอร์หรือผ่านเมลนะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกเป็นเบอร์ก็แล้วกันนะครับ ติ๊กเอาเบอร์ นะครับ เนี่ย ติ๊กเอาเบอร์เรียบร้อย จากนั้นกด ส่งข้อมูล มันจะเป็นรหัส โอ ที พี ส่งไปที่เบอร์นะครับ อ่า มันจะมีรหัส โอ ที พี ส่งไปที่เบอร์ เดี๋ยวสักครู่นะ Facebook มันจะส่งช้าหน่อยนี่มาแล้วครับ เห็นไหม นะครับ เราก็เอารหัส โอ ที พี ตัวเนี้ยนะครับ เป็นรหัสยืนยันนะครับ รหัสมันจะมาแล้วก็ใช้ได้ครั้งเดียวนะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาแล้วก็กดดำเนินการ เนี่ยครับ จากนั้นเขาถามว่าให้ให้อยู่ในเครื่องเก่าไหมหรือให้สั่งให้ออกเลย ให้อยู่ในเครื่องเก่าได้นะครับ อ่า จากนั้นก็ดำเนินการต่อ เสร็จแล้วเราสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ พอตั้งรหัสผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ กดถัดไปเนี่ย เราก็จะสามารถเข้าใช้งานเฟซเราได้ แล้วก็รหัสที่เราใช้ อ่าที่เราอ่ากรอกใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะกลายเป็นรหัสใหม่ของเราเลยนะครับ ง่ายๆนะ โอเคนะครับ ถ้าไหนที่ติดปัญหานะครับ ลืมรหัส Facebook นะครับ หรือเข้าใช้งานไม่ได้ก็ใช้วิธีนี้ดูนะครับ แล้วบางท่านถามว่าถ้าเข้าไปดูในเฟซเก่าไม่ได้ทำยังไง ก็อาศัยการสุ่มเอาเลยนะครับ โดยใช้เบอร์ของเราเนี่ย ลองไปค้นหาดูตรงกดกดลืมเลยนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการกู้รหัส Facebook นะครับ ในกรณีลืมหรือย้าย Facebook ในกรณีจำรหัสไม่ได้นะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ